โอเค สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มบัตรเครดิต หรือว่า debit card นะฮะในการจ่ายตังค์นะฮะซื้อเกมใน PlayStation นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ หลังจากที่มีเพื่อนๆร้านนะถามมานะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็ได้โอกาสแอบเอาบัตรมานะในช่วงเวลาค่ำคืนนี้ไปกันเลยนะครับผม ก็ไปที่ Store นะฮะ เริ่มเลยนะฮะ ลงมาล่างสุดเลยครับปุ๊ด นี่ฮะ Payment นะฮะ นี่ฮะ แอดบัตรนะครับ กด O เข้าไปนะฮะ แล้วก็จะมีให้เลือก PayPal หรือว่าบัตรเครดิตฮะ เราก็เลือกที่ Add Credit นี่ฮะ กด O ปุ๊บ โอเคครับผม เขาก็จะมา ให้นะครับ นี่ครับ อันแรกก็คือใส่ ชื่อนามสกุลของเรานะครับ ชื่อบัตรเนาะ แล้วก็อันนี้เลขนะครับ เลขเนาะ เลขเยอะๆนะฮะ มีกี่หลักแล้วแต่ธนาคารนะครับ อันนี้ก็คือวันหมดอายุนะก็ใส่เป็นเดือนกับปีไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ การ์ด security code ก็คืออ่าเลขสามหรือสี่หลักนะครับอธิบายไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยนะฮะ แล้วก็กด O เข้ามาแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับผม โอเคฮะ จากนั้นเราก็มาใส่ตัวเลขนะครับ โอเคฮะ ต่อไปนี้ก็ใส่วันเดือนปีหมดอายุนะฮะ โอเค สุดท้ายก็ใส่เลขด้านหลังนะฮะบัตร แล้วก็พลิกบัตรดูด้านหลังนะฮะ โอเคนะครับผม เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็กด next นะฮะ กด O ครับผม ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะ หน้านี้เขาจะให้เราใส่ที่อยู่นะครับ โอเคนะฮะ มาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะให้เราใส่ที่อยู่นะครับ บรรทัดแรกนะครับ อ่า address หนึ่งนะครับ เราก็ใส่เป็น พวกเลขที่นะครับไปนะ เลขที่บ้าน อันที่สองก็จะเป็นหมู่ บรรทัดที่สามอาจจะเป็น พวก ตำบล บรรทัดที่สี่นี้ city ครับ ก็คือพวก อ่า อำเภอนะครับ แล้วก็ อ่า อะไรนะ province นะนี่ก็คือจังหวัดนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือรหัสไปรษณีย์ครับผม อันสุดท้ายเขาจะใส่เป็นล็อกเป็นประเทศไว้ให้นะฮะ แล้วเราก็กด save กด O โอเคฮะ เราก็จะได้หน้านี้นะครับผม นี่ฮะ ก็คือเรา ทำการ ใส่เซฟบัตรได้เรียบร้อยนะครับ ไปจ่ายตังค์กันเลยนะครับผม โอเค กด O เลยฮะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใส่บัตรเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค จากนั้นฮะ ผมก็เลือกเกมไว้แล้วนะ เกมลดราคาไว้นะ เราจะข้ามขึ้นไปด้านบนสุดแล้วก็กดสามเหลี่ยมนะฮะ ก็จะไปอยู่แถบด้านบนแล้วก็ไปที่ รถเข็นนะฮะ นี่ฮะ กดขยับ กดโอปุ๊บ โอเค ตอนนี้ผมก็ อ่า เกมลดราคาตอนนี้นะ ผมก็เลย เอาเลือกเป็นเกมนี้แล้วกันฮะ เจได นะฮะ <laughs> Star Wars นะฮะ ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จาก สองพัน เหลือ เจ็ดร้อย นะฮะ ก็คือเขาก็จะมีตรงนี้ครับ บอกนะ ราคา ราคาทั้งหมดนะฮะ subtotal นะฮะ แล้วก็ discount ก็คือลดนะฮะ แล้วก็ new total คือราคาลดมาใหม่นะฮะ เหลือเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อันนี้เงินที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้เราจะสามารถ ถ้าเราได้โค้ดลดราคาแล้วก็ใส่ตรงนี้อีกทีนะฮะ โอเค ตัวนี้ผมมีตังค้างใน พี เอส เอ็น อยู่ แปดสิบเก้า บาทนะ แปดสิบเก้า บาท ก็จะหักตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปหักในบัตรเครดิตเราเพิ่มอีกทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาตัวนี้ฮะ อ่า proceed to check out นะฮะ กด O ฮะ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็จะมี นี่ฮะ บัตรอยู่เลยฮะ เรากดเลือกเลยฮะ เขาก็จะบอกว่าตังเราไม่พอนะ มันมีอยู่ แปดสิบเก้า บาท แล้วก็มาใช้บัตรวีซ่าของเรานะฮะ กด O ครับผม โอเค ตัวนี้นะฮะ เขาก็จะมีบอกราคาอีกทีนะครับ มี อ่า ของหนึ่งชิ้นนะครับ ราคานะฮะ ลดราคาไปเท่าไหร่ นี่ฮะ เรามียอดอยู่แล้ว แปดสิบเก้า บาทนะฮะ แล้วก็ เราต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่นะฮะ เพื่อให้ได้ยอดเท่านี้นะ นี่ก็นี่ฮะ ตามนี้เลยนะฮะ เราก็ไปที่นี่ฮะ confirm นะฮะ กด O ครับผม โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม เพียงเท่านี้เราก็จ่ายไปเรียบร้อยนะฮะ เราได้มาเป็นเจ้าของนะฮะ เงินของผมก็เหลือศูนย์บาทแล้วนะฮะ ไม่มีค้างให้ อ่า น้อยใจอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ เหลือแค่นั้น โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ซื้อได้แล้วนะฮะ อันนี้เราก็จะมีให้เลือกนะฮะ ว่าจะดาวน์โหลดเลยไหมนะครับ หรือว่าไปซื้อต่อนะ หรือว่าไปดูใน ไลบรารีนะฮะ อ่า เนี่ยก็เป็นที่เรียบร้อยฮะ ในการ เพิ่มบัตรนะฮะ เครดิต หรือว่าเดบิตการ์ดในการซื้อเกมนะ โอเคฮะ อ๋อ แถมอีกนิดแล้วกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็คือ เราจะเลือกดาวน์โหลดทั้งหมดเลย หรือว่าจะโหลดทีละส่วนก็ได้นะฮะ แต่นี่เหมือนจะเป็นอะไรเอ่ย ตัวอัปเกรดอะไรนี้เพิ่มของเพิ่มอะไรนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ แล้วก็ อ่ะ ง่ายๆฮะ ดาวน์โหลดหมดเลยกันฮะ เพิ่มมีเวลานะฮะ โอเค นี่ฮะในหน้านี้เขาจะมีบอกนะฮะว่าเหลือเวลาเท่าไหร่นะฮะอันนี้มันก็จะใหญ่หน่อยนะเพราะว่า สี่สิบเจ็ด จิกนะฮะอันนั้น หนึ่งจุดแปด จิกเองนะฮะน่าจะเป็นของแถมไม่ใช่นะฮะ โอเค ตอนนี้เขาก็จะบอกนะ thank you นะฮะขอบคุณนะฮะที่จ่ายตังมาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่าเราได้จ่ายตังได้เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณสามารถดาวน์โหลดนะฮะ อ่า เรียกดาวน์โหลดได้นะครับโอเคครับผม นะฮะถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะเราเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย